นิทานเรื่องอีเล้งเค้งโค้งอยู่บ้านต้านโควิด เรื่องและภาพโดยครูชีวัน ฉุกเฉินฉุกเฉิน โรคร้ายคุกคาม ลามไปใหญ่โต เรื่องจริงไม่โม้ โควิด สิบเก้า เหตุการณ์น่าเศร้า ไม่ส่งเสียงเพลง อีเล้งเค้งโค้ง เงา เงาดูสินั่น โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดในประเทศของเรานะ อ่านเล่นทำงาน อยู่บ้านต้านโรค อย่าไปเสี่ยงโชค นอกบ้านรับเชื้อ หมอบอกต้องเชื่อ ทำเพื่อตนเอง เงา เงาอย่าออกไปเล่นข้างนอกนะ อยู่ในบ้านนี่แหละ ออกไปข้างนอก เดี๋ยวจะติดเชื้อไวรัสโควิดเข้ามาไม่รู้ด้วยนะ กินอาหารร้อน ช้อนกลางช้อนตน อย่าใช้สับสน ไม่ปะปนกัน ของเธอของฉัน กินกันพุงกลาง นี่ เล้งมีถ้วยแล้วก็ช้อนที่เป็นของเล้งด้วยนะ ฟองก็มีช้อนของฟอง เดินไปทางไหน ให้ใส่หน้ากาก ปิดจมูกปาก ไม่ยากจงทำ เจ้าห่านขอย้ำ เชื้อไม่กล้ำกลาย นี่ เงา เวลาเราจะออกไปข้างนอกนะ อย่าลืมใส่แมส ปิดปาก ปิดจมูกด้วยล่ะ นี่ หน้ากากของเงาเท่ไหมเล้ง ซื้อของเตรียมไว้ หรือไปธุระ ให้จำไว้นะ มีระยะห่าง หน้าหลังด้านข้าง ห่างกันสองเมตร อา เงา เงาอย่ามาใกล้เล้งเกินสิ เขาบอกว่าเราต้องห่างกันสองเมตรนะ ให้หมั่นล้างมือ หยิบถือสิ่งใด สะอาดปลอดภัย ไวรัสถูกล้าง เจ้าห่านยิ้มกว้าง ส่งเสียงเป็นเพลง อีเล้งเค้งโค้ง หมอพยาบาลทำงานหนักนะ อย่าเพิ่มภาระ ช่วยกันอยู่บ้าน สู้อีกไม่นาน ผ่านพ้นโรคภัย คุณหมอของเราเป็นฮีโร่อยู่ที่โรงพยาบาลรักษาคนไข้ เราต้องเป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยอยู่ที่บ้านนะ โควิดเบียดเบียน เรียนรู้แบ่งปัน ไม่เอาเปรียบกัน สร้างสรรค์ช่วยเหลือ เมตตาเอื้อเฟื้อ เติมเชื้อความดี ต้องชนะโรคนี้ เพื่อมีเสียงเพลง อีเล้งเค้งโค้ง